สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 12 นะคะ เป็นวันอังคารเดือนพฤศจิกายนค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเสร็จแล้วแหวนสวยๆนะคะ ฝังเสร็จนะคะ ตอนนี้ช่างกำลัง ตกแต่งนะคะ รายละเอียดให้เรียบร้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไปขัดนะ เย็นนี้เราจะมีไลฟ์งานแก้วโป่งขามเมืองเถิงนะคะ แก้วโป่งขามค่ะ แก้วขนเหล็กกาบทองนะคะ มีหลายอย่างเลยนะ มีหลายแบบเลยนะคะ วันนี้ 4-5 โมงเย็นนะคะ เราพบกันค่ะ นะคะ ลูกค้าค่ะ สวยๆทุกวงค่ะ นี่นะคะ ชอบแบบไหนก็จัดเลยนะ ชอบแบบไหนก็จัดเลยนะคะ เม็ดเล็กๆใหญ่ๆมีจัมโบ้มีนะคะ แล้วแต่ไซส์เลย มีเยอะแยะเลยจ้ะแม่ๆจ๋า โอ้โห กาบทองแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีมังคละด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สวยๆนะคะ ลูกค้า นี่เป็นลายใหม่ค่ะ นี่เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะ ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ตัวนี้ช่างเพิ่งฝังเสร็จแล้วก็จะตกแต่งรายละเอียดนะคะ ด้านข้างกระเป๋า ต่างๆนานาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าค่ะ เช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปนะคะ ลูกค้าขางานตัวนี้นะคะ ทนมาก ลูกค้าใส่เป็นสิบสิบปีได้เลยค่ะ ตัววงไม่ลอกนะคะ ไม่ชุบไม่ลอกนะคะ ฟ้าไม่ผ่า 100% ค่ะ ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะนี่ค่ะ โอ้โหสวยๆกาบทองวงนี้ปังมาก สวยมาก เลิศมาก เหลืองอร่าม มีมังคลาด้วยวงนี้นะคะ ใครได้ไปสุดยอดค่ะ ลูกค้าดู ความแบบ ฟุ้งๆค่ะ โอ้โหลูกค้าค่ะ เหลืองอร่ามแบบนี้ค่ะ สุดยอดสุดยอดสวยมากนะคะ สนใจสินค้าค่ะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จดเบอร์นี้ไว้ แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ เบอร์เดียวกันค่ะ เบอร์โทรหรือแอดไลน์ 0988293961 0988293961 นะคะ ลูกค้าขาโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สวยๆทุกวง สวยๆทุกวงค่ะ ลูกค้าขาเม็ดใหญ่มีเม็ดเล็กมีแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะ สวยปัง โอ้โหลูกค้าดูวงนี้ กาบทอง กาบทองสวยมากลูกค้านี่พระแม่ธรณีสร้างนะจ๊ะแม่ค้าไม่ได้สร้างนะคะความสวยแบบนี้อลังการงานสร้าง สวยปัง ดูแก้วขนเหล็กเม็ดนี้ แก้วขนเหล็กแล้วมีแผ่นทองนะคะมีแผ่นทองแบบนี้ค่ะวันนี้เราก็จะไปขุดทองกันนี่โอ้โหกาบทองเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปขุดทองนะคะสวยๆอลังการงานสร้างแบบนี้นะนี่ค่ะลูกค้า อะไรโอ้ยเม็ดนี้มีมังคลานะคะ นะ นี่ค่ะแก้วขนเหล็กน้ำใส นี่แก้วปวกค่ะแก้วปวกมีรุ้งค่ะ ลูกค้ามีเยอะแยะหลายแบบเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราพบกันนะ 4-5 โมงเย็นค่ะ 4-5 โมงเย็นจ้าวันนี้นะคะสนใจกดติดตาม นะคะแอดไลน์ไว้ก่อนได้เลย 0988293961 0988293961 นะคะยุพินแหวนสตางค์นะคะยินดีรับใช้แม่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะขอ bye bye ก่อนได้เราเจอกันนะคะช่วงเย็นนะ 4-5 โมงเย็นค่ะสวัสดีจ้า